สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel มีหลายคนนะครับมีคำถาม เรื่องเกี่ยวกับการคิดคำนวณสูตรแคลร์ โดยนำอัตราเงินเฟ้อ มารวมมาคิดคำนวณ ตั้งแต่เงินเดือนเริ่มต้นเริ่มแรก หลายคนยังคงสงสัยอยู่ ขออธิบาย ตามสูตรนี้ เพื่อให้ มีความเข้าใจเกิดความเข้าใจ มากขึ้น จากตัวอย่างตามตารางนี้นะครับ ผู้ประกันตนรายนี้เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาโดยตลอด ไม่เคยสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาก่อน ตั้งแต่ชีวิตการทำงานที่ผ่านมา ตามตารางนี้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม รายนี้ ปีที่หนึ่ง ตั้งแต่เริ่มทำงานมา ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ เงินเดือน สำหรับการคำนวณ การส่งเงิน บำนาญ ชราภาพ เงินเดือนเริ่มต้น เจ็ดพัน บาท ปีที่สอง แปดพัน บาท ปีที่สาม เก้าพัน บาท ปีที่สี่ หนึ่งหมื่น บาท ปีที่ห้า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ปีที่หก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ปีที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ปีที่แปด หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท และปีที่เก้า เงินเดือนเต็มแม็กซ์เต็มเพดานประกันสังคมกำหนด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตั้งแต่ปีที่เก้าเป็นต้นไป เงินเดือนก็จะคิดฐานเพดานสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตลอด ซึ่งผู้ประกันตนรายนี้ เกษียณปี สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปี บริบูรณ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วก็ส่งเงินสมทบมาตลอดต่อเนื่อง ซึ่งแน่นอนครับ สูตรแคล บวกเงินเฟ้อนะครับ สูตรนี้ สูตรนี้จะมีการบวกอัตราเงินเพิ่มปีละ ห้าร้อย บาท ต่อปี ปีละ ห้าร้อย บาทต่อปี นะครับ เมื่อบวก อัตราเงินเฟ้อ ห้าร้อย บาทต่อปี จึงนำ นะครับปีที่มีอัตราเงินเฟ้อเพิ่ม ห้าร้อย ไปคูณ ยี่สิบเจ็ด ปี ยี่สิบเจ็ด ปีเอามาจากไหน ยี่สิบเจ็ด ปี ก็คือการนะครับนำ อัตราเงินเดือนตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกสิบแปด ยี่สิบเจ็ด ปี ห้าร้อย คูณ ยี่สิบเจ็ด ปี ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ซึ่งนำ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนี่แหละครับ มาเป็นอัตราเงินเดือนเริ่มต้น ตั้งแต่แรก ที่เขาส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม ต้องนำเงิน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท มาเป็นอัตราเงินเดือนเริ่มแรกบวก อัตราเงินเฟ้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บวกอัตราเงินเฟ้อ ยี่สิบเจ็ด ปี ถึงแม้ว่าปีที่หนึ่งเริ่มแรก เขาจะมีเงินเดือน พัน บาท มาดูเมื่อมีการตั้งต้น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท บวกปีละ ห้าร้อย บาท ปีที่สองถึงแม้ว่าเขาจะมีเงินเดือน แปดพัน แต่การคิดคำนวณอัตราเงินเดือนตั้งแต่เริ่มแรกบวกอัตราเงินเฟ้อ จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเอามาจากไหน ก็เอา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทปีที่หนึ่งบวกอัตรา ห้าร้อย บาท เงินเฟ้อเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ปีที่สามถึงแม้ว่าเงินเดือนเขานะครับ เก้าพัน บาท นะครับ สูตรนี้ อัตราเงินเดือนตั้งแต่เริ่มแรกบวกอัตราเงินเฟ้อจะเท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท สังเกตดูครับเพียงแค่ปีที่สี่ ผู้ประกันตนรายนี้มีอัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตั้งแต่ปีที่สี่ถึงแม้ว่าปีที่สี่เขาจะมีเงินเดือนเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น เมื่อนำเงินเดือนตั้งแต่เริ่มแรกบวกอัตราเงินเฟ้อปีที่สี่เขาจะมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เมื่อ การคิดสูตรแคลบวกอัตราเงินเฟ้อตามตารางนี้ ก็ลองคิดดูนะครับ ปีที่หนึ่งถึงปีนะครับปีที่หนึ่ง จนถึงปีที่ยี่สิบ เขาส่งเงิน สมทบ อัตราเงินเดือนเริ่มต้นจะเท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นอัตราที่คิดคำนวณเงินเดือนตั้งแต่เริ่มต้นถึงแม้ว่าเงินเดือนน้อยก็ตาม บวกอัตราเงินเฟ้อ และเมื่อเขาส่งเงินสมทบทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ปี ยี่สิบเจ็ด ปี การคิด อัตราจำนวนเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาเงินเดือนเริ่มต้นทั้งหมดบวกอัตราเงินเฟ้อ หนึ่งหมื่นสี่ พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บวก นะครับรวมกันแล้วเอามาคูณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขาได้รับเงินบำนาญ ห้าพันหกร้อยหกสิบเอ็ดจุดหกสอง บาท แต่หากเป็นสูตรเดิมล่ะครับสูตรเดิมก็คิดเงินเดือนย้อนหลังหกสิบเดือน เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับเมื่อนำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมาคูณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้เงินบำนาญ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท ต่างกันนิดเดียว ต่างกันที่สามสิบแปดบาท แต่สูตรนี้นะครับเขาก็เปิดช่องว่า สูตรเดิมได้มากกว่าให้เลือกสูตรเดิมสูตรใหม่ได้มากกว่าให้เลือกสูตรใหม่ นะครับ ทำความเข้าใจกันแบบง่ายๆอีกที การคิดเงินนะครับเดือนเริ่มต้นจะบวกอัตราเงินเฟ้อ ปีละห้าร้อยบาท แล้วนำเงินเดือนเริ่มต้นทั้งหมดมาคูณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะอธิบายเพื่อให้เกิดความเข้าใจกันอีกรอบสำหรับคนที่ถามกันเข้ามา หากชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง YouTube HR Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ